ในโลกธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ธุรกิจแฟรนไชส์คือหนึ่งในพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ด้วยมูลค่าทางการตลาดกว่า 300,000 ล้านบาท และมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยร้อยละ 15-20 ต่อปี สร้างงาน สร้างรายได้ และสร้างโอกาสให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่ ก้าวสู่การเป็นผู้ประกอบการที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืนในอนาคต แฟรนไชส์ไทยกำลังเดินหน้าอย่างมั่นคง ด้วยศักยภาพและภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือ มุ่งยกระดับมาตรฐานสู่การแข่งขันอย่างภาคภูมิในเวทีระดับสากล กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ขอเชิญผู้ประกอบการแฟรนไชส์ทั่วประเทศ เข้าร่วมเวทีแห่งเกียรติยศ เวทีที่จะเฟ้นหาสุดยอดแฟรนไชส์ไทย ในการคว้ารางวัลอันทรงคุณค่าไปกับ Thailand Franchise Award 2025 การประกวดรางวัลธุรกิจแฟรนไชส์ไทยปีที่ 6 กับรางวัลแฟรนไชส์ที่โดดเด่นจาก 5 ประเภท รวม 13 รางวัล ได้แก่ ประเภทที่ 1 รางวัลแฟรนไชส์ไทยยอดเยี่ยมตามขนาด รางวัลแฟรนไชส์ไทยขนาดย่อมยอดเยี่ยม Best Small Franchise รางวัลแฟรนไชส์ไทยขนาดกลางยอดเยี่ยม Best Medium Franchise รางวัลแฟรนไชส์ไทยขนาดใหญ่ยอดเยี่ยม Best Large Franchise ประเภทที่ 2 รางวัลแฟรนไชส์ไทยยอดเยี่ยมรายอุตสาหกรรม รางวัลแฟรนไชส์ไทยอาหารยอดเยี่ยม Best Food Franchise รางวัลแฟรนไชส์ไทยเครื่องดื่มยอดเยี่ยม Best Beverage Franchise รางวัลแฟรนไชส์ไทยบริการยอดเยี่ยม Best Service Franchise รางวัลแฟรนไชส์ไทยค้าปลีกยอดเยี่ยม Best Retail Franchise รางวัลแฟรนไชส์ไทยการศึกษายอดเยี่ยม Best Education Franchise ประเภทที่ 3 รางวัลธุรกิจแฟรนไชส์ไทยที่มีความโดดเด่นเฉพาะด้าน รางวัลแฟรนไชส์ไทยโกอินเตอร์ยอดเยี่ยม Best Export Franchise รางวัลแฟรนไชส์ไทยนวัตกรรมยอดเยี่ยม Best Innovation Franchise ประเภทที่ 4 รางวัลธุรกิจแฟรนไชส์ต่างประเทศ รางวัลแฟรนไชส์ต่างประเทศยอดเยี่ยม Best Overseas Franchise ประเภทที่ 5 รางวัลสุดยอดแฟรนไชส์ไทยแห่งปี รางวัลสุดยอดแฟรนไชส์ไทยดาวรุ่ง Franchise Rising Star 2025 รางวัลสุดยอดแฟรนไชส์ไทยแห่งปี Franchise of the Year 2025 โดยผู้ชนะจะได้รับ โล่ประกาศเกียรติคุณจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า สิทธิ์ในการโปรโมทแบรนด์ผ่านสื่อของกรมทั้งออนไลน์และออฟไลน์ โอกาสเข้าร่วมงานเจรจาธุรกิจและขยายสู่ต่างประเทศ การส่งเสริมภาพลักษณ์แฟรนไชส์ผ่านเครือข่ายพันธมิตรทั้งในและต่างประเทศ หากคุณคือผู้ประกอบการแฟรนไชส์ที่มีความมุ่งมั่น และพร้อมก้าวสู่ความสำเร็จครั้งใหม่ เวทีนี้เป็นของคุณ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 25 กรกฎาคม 2568 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมพัฒนาธุรกิจการค้า หรือ Facebook Page กรมพัฒนาธุรกิจการค้า DBD Thailand Franchise Award Franchise Inspire the Next